ชาวจันทบุรีแห่สั่งซื้อเสื้อประจำการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเอ็ด เสื้อกว่า สองพัน ตัวถูกจำหน่ายหมดภายใน สาม วันนะคะ ล่าสุดได้สั่งเพิ่มอีก สี่พัน ตัวค่ะ เพื่อนำเงินรายได้จากการจำหน่าย มาสนับสนุนการแข่งขันจันทบูรณ์เกม ติดตามได้ในช่วงเจาะสนามจันทบูรณ์เกมค่ะ
นี่คือจันทบูรณ์เกมจันทบูรณ์เกมเกมที่เราภูมิใจ นี่คือจันทบุรี จันทบุรีเลือดของจันยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครนี่คือจันทบุรี จันทบุรีมีเรื่องราวที่ดีมากมายนี่คือจันทบุรี อยู่เป็นสีของไทย หัวใจเราอยู่ที่จันทร์
บรรยากาศการซื้อขายเสื้อประจำการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเอ็ด จันทบูรณ์เกม ณ จุดจำหน่ายศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีภายในศาลากลางจังหวัดตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมามีประชาชนชาวจันทบุรีและข้าราชการหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างเข้ามาจับจองซื้อเสื้อกันอย่างเนืองแน่น เพื่อเป็นการสนับสนุนการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดจันทบุรีจะเป็นเจ้าภาพในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดโดยเสื้อทุกตัวจะใช้สีเหลืองเป็นสีหลักและปักด้วยตราสัญลักษณ์ประจำการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่หน้าอกฝั่งซ้ายบนผ้าคอตตอนอย่างดียิ่งได้รับความนิยมจากประชาชนชาวจันทบุรีเป็นอย่างมากประกอบกับเดือนธันวาคมเป็นเดือนมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวามหาราชยิ่งทำให้เสื้อสีเหลืองที่เป็นสัญลักษณ์แห่งการเทิดพระเกียรติได้รับความนิยมและเป็นการปลุกกระแสให้ชาวจันทบุรีต่างร่วมกันสวมใส่เสื้อเหลืองจันทบูรณ์เกมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและร่วมประชาสัมพันธ์การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติอีกทางหนึ่ง
อ๋อ ตอนนี้ในส่วนของเสื้อจันทบูรณ์เกมเนี่ยเราสั่งมาประมาณ สามพัน ตัวแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นกระแสของ วันพ่อด้วยนะคะ ก็จะมีผู้ที่สนใจกันเยอะ เพราะว่าในส่วนของเสื้อที่เราทำเนี่ยเป็นเสื้อสัญลักษณ์การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ที่จังหวัดจันทบุรีจะเป็นเจ้าภาพเดือนมีนานะคะ สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มีนานะคะ ก็ตอนนี้ก็ยอดผู้สั่งจองเนี่ยจากภายในอาทิตย์นี้เนี่ยเราสั่งมาทั้งหมด สองพัน ตัว เราขายหมดภายใน สอง วัน วันจันทร์เนี่ยเจ็ดร้อยตัวนะคะ แล้วก็เมื่อเมื่อวานก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ก็เป็น สองพัน ตัว แล้วก็มียอดผู้สั่งจองอีก ก็เป็นพันเป็นพันตัวนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยที่คนมาติดต่อแล้วจะขอซื้อไม่มีของให้นะคะ เพราะตอนนี้ยอดที่เราจัดให้ได้ก็คือสำหรับคนที่จองเอ่อเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ เพราะตอนนี้ของหมดจริงๆ แต่เราได้สั่งไปแล้วสั่งเพิ่มเติมไปแล้วก็เร่งโรงงานให้ผลิตยังช้าเนี่ยภายในต้นมกรานะคะ แต่ก็พยายามเร่งเร่งเร่งทุกทุกหน่วยทุก ทุกที่เนี่ยอยากให้มาจองกันไว้ก่อนนะคะยังไงก็ได้ของแน่นอน
เสื้อประจำการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติจันทบูรณ์เกมได้ผลิตออกมาสองรูปแบบทั้งแบบคอปกโปโลจำหน่ายราคาตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทและเสื้อเชิ้ตราคาห้าร้อยบาทโดยเงินทุกบาททุกสตางค์หลังหักค่าใช้จ่ายในการจัดจำหน่ายจะนำไปสนับสนุนการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบเอ็ดจันทบูรณ์เกม
ในส่วนของผู้สนใจนะคะอยากจะตอนนี้เรามีไซส์เสื้อไซส์เสื้อที่ให้ลองนะคะก็รบกวนเชิญที่สำนักงานศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีนะคะด้านหน้าอาคารอยู่หน้าสำนักงานเอ้ยอยู่หน้าศาลากลางนะคะทางขึ้นศาลากลางก็มาถึงก็มาลองไซส์ลองไซส์เสร็จแล้วก็เขียนใบจองเอาไว้นะคะเขียนใบจองเบอร์โทรศัพท์ชื่อที่อยู่ให้เรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็ยื่นไว้ให้เราทางเราก็ถ้าเสื้อมาเราจะจัดให้ตามลำดับเลยนะคะตามลำดับที่ท่านจองนะคะแล้วก็ถ้าเสื้อมาเสร็จแล้วจัดเสร็จเราจะโทรแจ้งให้ท่านมารับก็ใช้ในส่วนของการจัดการแข่งขันทั้งหมดนะคะเพราะตอนนี้เราจะต้องเอ่อใช้งบประมาณค่อนข้างสูงเราใช้งบประมาณประมาณหกสิบห้าล้านบาทนะคะแล้วก็เราได้รับเงินหนุนจากกกทมาด้วยสามสิบล้านนะคะแล้วก็ขอจากสิทธิประโยชน์ขอทางนายกอบจนะคะแล้วก็หลายภาคส่วนที่อุดหนุนไม่ว่าจะเป็น คุณสุบินชิ้นประเสริฐที่สนับสนุนเงินนะคะให้เป็นเงินให้เป็นซื้อเสื้อผ้าแล้วก็บูชาพระตอนนี้พระเราก็ยังมีบูชานะคะพระสองมหาราชนะคะ
การสวมใส่เสื้อประจำการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติจันทบูรณ์เกมถือเป็นการประชาสัมพันธ์การแข่งขันและปลุกกระแสให้ชาวจันทบุรีได้ร่วมต้อนรับทัพนักกีฬาและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนจังหวัดจันทบุรีนับแสนคนในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้
นี่คือจันทบูรณ์เกมจันทบูรณ์เกมเกมที่เราภูมิใจ นี่คือจันทบุรี จันทบุรีเลือดคนจันทร์ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครนี่คือจันทบุรี จันทบุรีมีเรื่องราวดีๆมากมายนี่คือจันทบุรี อยู่เป็นสีคู่ไทย หัวใจเราอยู่ที่จันทร์